ทดสอบครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ทดสอบทดสอบไมค์ครับทดสอบไมค์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องตั้มสวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่องตั้มกระชาบบ้านนะครับวันนี้ผม ได้ทำการทดสอบไมค์ ซึ่งได้สั่งซื้อมาจาก lazada นะครับ lazada นะครับตัว รู้สึกจะ แปดร้อยกว่าบาท มันก็จะมีตัวส่งสัญญาณคือตัวไมค์อยู่ที่ตัวผมเนี่ย นะครับแล้วก็ตัวรับสัญญาณอยู่ที่กล้องตั้งกล้องอยู่ไว้ที่หน้าบ้าน เขาโฆษณาไว้ว่าอยู่ห่างประมาณ สามารถรับสัญญาณได้ เกือบห้าสิบเมตร นี่ผมก็ยืนห่างจากกล้องมาประมาณสัก ยี่สิบเมตรนะกำลังทดสอบ ว่าเสียงจะชัดเจนหรือไม่ เนื่องจากเมื่อวานนี้พลาด เมื่อวานนี้พลาดนะครับไปเที่ยวม่อนแจ่ม ว่าจะ นำเสนอนำเสนอโดยการ ยืนบรรยายนะหรืออธิบาย ให้ท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ห่างๆเราสามารถยืนที่สมมติว่าไปที่ แปลงดอกไม้เมื่อวานนี้ไปที่ไร่ปั้นดาว ก็พลาดเพราะว่า เอาตัวต่อสัญญาณไปผิด อันที่หนึ่งละหมายว่ามันมีสามตัวมีไมค์สองตัวแล้วก็ ตัวรับสัญญาณหนึ่งตัวดันเอาไมค์ทั้งสองตัวไป นายแม่เอาตัวรับสัญญาณไปเพราะมันเหมือนกันนะครับมันเหมือนกันหมดเลย หน้าตามันเหมือนกันหมดหมด แต่ มันมีตัวหนังสือบอกอยู่มันว่า ยู เอฟ โอ แต่ด้วยความสับเพร่าของผมเองนะครับที่ที่ที่รีบร้อนแล้วก็หยิบ ไมค์ทั้งตัวที่หนึ่งตัวที่สองไปแล้วก็ไปต่อ สัญญาณที่จะบรรยายพอดีมันไม่ได้ นะก็พลาดวันนี้เรามาทดลองดูก่อน นะทดลองก็ฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ทำ YouTube ที่ใช้ไมค์ลอยหรือไมค์ติดตัวเนี่ย ต้องต้องต้องเทสดูก่อน เทสดูก่อนนะครับว่า อ่ามันได้ไม่ได้ดีไม่ดีก่อนที่เราจะออกสนามจริง ผมก็พลาดเลยจริงๆว่าจะ บรรยายตั้งแต่ก่อนเข้าสวนดอกนี้เป็นไงไง ไปยืนพูดคุย เอากล้องตั้งไว้ไปยืนอยู่กลางแปลงดอกเออ เราสามารถพูดคุยได้เลย ทีนี้ก็พลาดเลยนะครับวันนี้เลยมาทดลองดูก่อน นะวันนี้มาทดลองดูก่อนนะครับเพื่อทริปทริปต่อๆไปที่จะไปเที่ยวที่ไหนหรือ ไปทำทริปทำคลิปอะไรต่อไปอีก นะครับเราจะไม่ได้พลาด นะเพราะว่าเวลาเราทำคลิปเนี่ย นอกจากจะตั้งใจที่จะไปทำแล้วนะครับขนอุปกรณ์ไปแล้วเหมือนกับกองถ่ายเล็กๆนะถ่ายภาพ ที่คมชัดนะพยายามที่ทำให้มันคมชัดที่สุด เสร็จแล้วก็สำคัญที่สุดคือระบบเสียง ระบบเสียงก็สำคัญ นะครับระบบเสียง เทสระบบเสียงให้เรียบร้อยระบบเสียงได้ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการตัดต่อเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ เรื่องของการตัดต่อเรื่องของ ปรับแต่ง ปรับแต่งคลิปอะไรต่างๆนะครับมันมันก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นเรา เราต้อง เราจะต้อง เตรียมการให้ดี ตอนนี้ผมก็พยายามจะปรับปรุงนะครับปรับปรุง ปรับปรุงช่อง ของตั้มกระชาบบ้านเนี่ยที่ที่ทำมายี่สิบกว่าคลิปเนี่ยมันยังดูแล้วมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์ยังไม่ดีอันที่หนึ่งผมพูดไว นะพูดไวนะพูดไม่ค่อย ตัวรอเรือตัวอะไรอะไรบางทีมันไม่ค่อยชัด นะพูดติดพูดไวนะพูดเร็ว นะครับอันที่สอง การเตรียมอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์เนี่ยบางทีก็ลืม นะบางทีผมเอามอเตอร์ไซค์ออกไป ท่องเที่ยวไปทำคลิปเนี่ยมันก็มี ถัง มีอุปกรณ์ที่ใส่หลังมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยมันก็จำกัด นะพยายามจะเตรียมให้ดีและทำให้ดีวันนี้เลยมาทดลองดูก่อนยืนห่างจากกล้องกล้องเนี่ยประมาณเอานี้ผมเอาเขาให้ห้าสิบเมตรผมเอาแค่ยี่สิบเมตรพอ ประมาณนี้ถ้ามันได้เนี่ย ถ้ามันได้เดี๋ยวผมจะไปเปิดกล้องเทสดูก่อน นะถ้ามันได้เสียงชัดเจนโอเคเลยจัดนะครับต่อไปก็จัดได้ นะก็ถือว่า คุ้มกับราคาที่เราลงทุนไป นะครับความจริงทำ YouTube นี่ยังไม่ได้เงินสักบาทนะแต่ก็ลงทุนไปเยอะ นะอย่างตัวอย่างกล้อง ตอนนี้กล้องจริงๆแล้วมีสี่ตัว นะกล้องที่ใช้ทำ YouTube ทุกวันเนี่ย มีอยู่สี่ตัวไม่ได้ไม่ ไม่ได้เตรียมการมาทำ YouTube คือแต่เดิมมันมีกล้องอยู่แล้วมันมีกล้องอยู่แล้ว ผมเป็นคนชอบถ่ายภาพอยู่แล้วแต่เดิม นะชอบถ่ายภาพชอบถ่ายคลิป นะ คลิปดีๆนะฮะไม่ได้คลิปไม่ได้คลิปอื่น นะชอบทำถ่ายภาพอยู่แล้ว พอดีมีกล้องตัวใหญ่นะกล้องตัวใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็มีกล้อง ตัวตัวเล็กกล้องผู้หญิงกล้องแคนนอนสิบอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ก็ไปจัดกล้อง GoPro เจ็ด ก็หามาในราคามือสองทั้งหมดกล้องผมเนี่ยซื้อมาจาก ในราคามือสองทั้งหมดนะครับ ในราคามือสองทั้งหมดนะครับ กล้องสามตัวนี่ไม่ถึง สองหมื่น บาท นะครับในราคาในในราคามือสอง เราก็สรรหาสินค้าที่มันมีคุณภาพในราคาในราคามือสอง ที่คนอยากจะขาย คนขายก็อยากจะขายนะคนซื้อก็อยากอยากจะซื้อเอามาใช้ ใช้แล้วมันได้ประโยชน์มันดีนะครับ นะก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งเป็นกล้องโซนี่ที่ไว้ติดติดหมวกเหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะก็ไม่ค่อยได้ใช้ นานๆทีก็ไปใช้ทีหนึ่ง นะ GoPro ก็ติดหมวกได้นะครับถ่ายใต้น้ำได้ ถ่ายในน้ำได้อะไรในประมาณนี้นะครับนี่ก็ วันนี้เรามาทดลองกล้องดูก่อนเออทดลองไมค์ test ไมค์นะครับ test ไมค์ดูก่อน นะครับถ้ามันโอเค นะครับงานต่อไปก็จะไม่พลาดนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็คงจะไว้แค่นี้นะครับเป็นการ test ไมค์ เพื่อดูว่าดีไม่ดี เพื่อที่เราจะเอาไปออกงานในวันข้างหน้า ครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ